ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เหยียนสื่อหลานหันมองไปรอบๆก่อนจะเดินออกไปยังพื้นที่โล่งจากนั้นนางก็นำเรือนหยกสีขาวภายในอุปกรณ์จัดเก็บออกมาจัดตั้ง โหซิงเหยียนและท่านลุงหลี่ตระหนักได้ทันทีว่าเรือนหยกนี้เป็นสมบัติพลังมูลค่าสูงมันไม่เพียงใช้เป็นที่พักพิงเท่านั้นแต่ภายในยังปิดกั้นด้วยข่ายพลังที่กล้าแกร่งสามารถป้องกันการดักฟังได้เป็นอย่างดี เหยียนสื่อหลานเปิดประตูเรือนหยกพร้อมกล่าวกับเฉินเซี่ยงว่าเชิญเข้ามาข้างใน เฉินเซี่ยงพยักหน้าและเดินไปที่เรือนหยกหญิงกลางคนทั้งสองยืนมองด้วยสีหน้ากังวลเนื่องจากพวกนางมองว่าเฉินเซี่ยงไม่น่าไว้วางใจจึงไม่อยากให้เข้าใกล้ผู้อาวุโสของพวกนางนั่นเอง เมื่อเข้ามาด้านในเรือนหยกเหยียนสื่อหลานก็ได้นำผลไม้ออกมาจัดวางก่อนจะรินน้ำชาหอมยื่นส่งให้เฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงรับชาหอมมาจิบด้วยสีหน้าเรียบเฉยภายในจิตใจของเขามีถ้อยคำอยู่มากมายที่ต้องการจะพูดแต่เขารู้ว่ามันไม่ควรพูดกับนางในยามนี้ ขณะที่เหยียนสื่อเหลียนพยายามตรวจสอบดูว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งอย่างไรความรู้สึกแปลกๆก็หวนย้อนมาทำให้นางรู้สึกสับสนเล็กๆพี่สาวสื่อหลานดูเหมือนท่านใช้ชีวิตมาเนิ่นนานแล้วปัจจุบันท่านมีอายุเท่าใดหรือ เฉินเซี่ยงเอ่ยถาม คำถามของเจ้าถือเป็นคำถามที่ไม่สุภาพอย่างไรกันที่เจ้าสอบถามถึงอายุข้าเช่นนี้ เหยียนสื่อหลานกล่าวด้วยรอยยิ้มน้องชายเจ้าต้องการพูดเกี่ยวกับเงื่อนไขไม่ใช่หรือ ถ้าเช่นนั้นมาเข้าประเด็นจะดีกว่า เงื่อนไขของข้าก็คือโอกาสที่จะได้พูดคุยกับพี่สาวสื่อหลานเพียงลำพังเฉินเซี่ยงกล่าวเงื่อนไขของข้าสูงไปหรือไม่ หากเจ้าพูดจริงๆก็เป็นเงื่อนไขที่เรียบง่ายเกินไปเหยียนสื่อหลานกล่าวด้วยรอยยิ้มนางไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังล้อเล่นหรือพูดจริงและสิ่งนี้ทำให้นางรู้สึกว่าเฉินเซี่ยงเป็นเด็กหนุ่มที่ค่อนข้างลึกลับ พี่สาวสื่อหลานท่านมีสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม หากเป็นเมื่อก่อนก็สามารถกล่าวได้เช่นนั้น แต่ปัจจุบันสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้าอ่อนแอลง เหยียนสื่อหลานกล่าว ทำไมสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของท่านจึงอ่อนแอลง เฉินเซี่ยงเร่งถามยามนี้เขารู้สึกว่าผู้เชี่ยวชาญจากยุคสมัยก่อนล้วนมีความแข็งแกร่งถดถอยลง ความแข็งแกร่งของพวกเราล้วนมาจากพิภพสวรรค์แต่บางเวลาพิภพสวรรค์ก็ต้องการความแข็งแกร่งกลับคืนจากพวกเรา เหยียนสื่อหลานกล่าวเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายเพราะถึงอย่างไรพวกเราก็สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ พิภพสวรรค์เรียกคืนความแข็งแกร่ง เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพวกท่านเต็มใจหรือไม่ แน่นอนว่าพวกเราไม่เต็มใจแต่นี่คือสิ่งจำเป็นมิฉะนั้นดินแดนทั้งหมดจะต้องถูกทำลายล้างเหยียนสื่อหลานกล่าวหลักฐานพลังที่พวกเราได้มาจากการฝึกฝนก็เหมือนกับการหยิบยืมอำนาจพลังแห่งพิภพสวรรค์เมื่อถึงเวลาที่พิภพสวรรค์ต้องการอำนาจพลังกลับคืนย่อมหมายความว่ามีเหตุจำเป็นการเรียกคืนอำนาจพลังจะเกิดขึ้นทุกๆช่วงเวลาใช่หรือไม่ ยามนี้เฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าเหตุใดหลักฐานพลังของผู้เชี่ยวชาญจึงดูล้าหลังทั้งที่ช่วงเวลาผ่านมานานกว่า100,000 ปี เขารู้สึกว่าปัจจุบันไม่มีบุคคลที่ทรงพลังดังเช่นยุคอดีตเหลืออยู่และหากยังมีอยู่ก็สมควรเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่นอกวัฏจักรท้าพิภพ ใช่ หากพิภพสวรรค์ไม่ได้รับพลังงานกลับคืนวัฏจักรท้าพิภพจะล่มสลายแน่นอนว่าทุกสรรพสิ่งจะต้องตกตายตามไปด้วย เหยียนซือหลานด้วยรอยยิ้มน้องชายตัวน้อยเจ้าไม่รู้เรื่องเหล่านี้หรอกหรือ จากที่ข้าสังเกตก็ดูเหมือนเจ้ามีท่านอาจารย์คอยสอนสั่งข้าเชื่อว่าท่านอาจารย์เจ้ารู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ หากวัฏจักรล่มสลายมันจะเป็นการล่มสลายในรูปแบบใด เฉินเซี่ยงถามต่อเขาต้องการทำความเข้าใจให้แน่ชัด เรื่องนั้นข้าไม่รู้หรอกเหยียนซือหลานส่ายหัว เฉินเซี่ยงนึกตรองก็สันนิษฐานขึ้นว่าดินแดนในวัฏจักรท้าพิภพอาจต้องการพลังงานไปใช้ปิดผนึกบางสิ่งอย่างเพื่อยับยั้งภัยพิบัติเอาไว้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของเขาและมันไม่มีสิ่งใดสอดรับกับทฤษฎีนี้ พี่สาวซือหลานท่านรู้สึกคุ้นหน้าข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามพร้อมกับจ้องลึกลงไปในดวงตาคู่งาม เหยียนซือหลานพยักหน้าเล็กน้อยข้ารู้สึกคุ้นหน้าเจ้าเป็นอย่างมากแต่ข้ามั่นใจว่าไม่เคยพบเจ้ามาก่อน ถ้อยคำของนางทำให้เขารู้สึกดีใจ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าสายสัมพันธ์ระหว่างพวกเขายังไม่ได้เลือนหายไป เขาค่อนข้างแน่ใจว่าสถานการณ์ของเหยียนซือหลานเป็นเหมือนกับฮังเจียนเทียนและนั่นหมายความว่าคนอื่นๆสมควรมีสถานการณ์เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงตั้งใจว่าจะติดตามฮังเจียนเทียนไปสักระยะเมื่อมีความสนิทสนมพอสมควรเขาจะขอทดลองตรวจสอบจิตวิญญาณของฮังเจียนเทียนเพื่อดูว่าภายในจิตวิญญาณมีผนึกประทับปิดกั้นความทรงจำที่เกี่ยวกับตัวเขาหรือไม่ ปัจจุบันเขาต้องการตรวจสอบจิตวิญญาณของเหยียนซือหลานเช่นกันแต่เขาก็รู้ดีว่านางจะไม่ยินยอมอย่างแน่นอน เป็นเพราะการตรวจสอบจิตวิญญาณของผู้อื่นเปรียบได้กับการสั่งให้ใครคนนั้นปลดเปลื้องเสื้อผ้าเพื่อตรวจสอบร่างกายอันเปลือยเปล่านั่นเอง พี่สาวซือหลานข้ามีความรู้สึกแปลกๆเมื่อได้พบท่านมันทำให้ข้ารู้สึกว่าท่านเป็นธิดาแห่งสวงสวรรค์ เฉินเซี่ยงกล่าว ทำไมเจ้ารู้สึกเช่นนั้น ดวงตาคู่งามเบิกกว้างส่องประกายวาวาม เฉินเซี่ยงไม่กล่าวอะไรเพียงสบตากับนางชั่วขณะนั้นนางยื่นมือออกมาช้าๆอย่างไม่รู้ตัว เมื่อปลายนิ้วแตะสัมผัสแก้มของเฉินเซี่ยงเหยียนซือหลานก็รู้สึกเหมือนถูกตีด้วยกระแสไฟฟ้าพร้อมกับมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง เหยียนซือหลานรีบชักมือกลับก่อนจะนั่งกุมขมับด้วยอาการปวดหัว ท่านเป็นอะไรไปหรือ เฉินเซี่ยงเร่งถาม ข้าไม่เป็นไรข้าเพียงปวดหัวเล็กน้อยเท่านั้นเหยียนซือหลานกล่าวเมื่อหายจากอาการปวดหัวนางก็เผยสีแดงก่ำจากความเขินอาย นางไม่นึกเลยว่าจะเผลอตัวยื่นมือแตะสัมผัสใบหน้าของเฉินเซี่ยงหากการกระทำนี้เป็นชายหนุ่มกระทำกับหญิงสาวที่ไม่คุ้นเคยก็ย่อมถือเป็นการล่วงเกินและเสียมารยาท เมื่อครุ่นคิดถึงประเด็นดังกล่าวนางก็นึกตำหนิตนเองอยู่ในใจ อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงไม่คิดว่าตนเองถูกล่วงเกินแต่อย่างใด พี่สาวสื่อเหลียนเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นกับท่านหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาสังเกตได้ว่าเหยียนสื่อหลานรีบชักมือกลับทันทีที่สัมผัสแก้มของเขา ไม่มีอะไร เหยียนสื่อหลานส่ายหัวน้องชายตัวน้อยเป็นเพราะเจ้าดูหล่อเหลาเกินไปพี่สาวจึงเผลอมือล่วงเกินเจ้า ข้าไม่คิดว่าตนเองถูกล่วงเกินต้องบอกเลยว่ามือของพี่สาวทั้งนุ่มนวลและอ่อนโยนข้าชอบความรู้สึกนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวหากพี่สาวต้องการแต่ใบหน้าของข้าข้าก็รู้สึกยินดี เจ้าพูดเองนะ เหยียนสื่อหลานหัวเราะเล็กๆหากเป็นความปรารถนาของเจ้าพี่สาวจะช่วยสนองให้ กล่าวจบนางจึงยื่นมือจับแก้มของเฉินเซี่ยงแต่แล้วนางก็รู้สึกปวดหัวอย่างกระทันหัน เหยียนสื่อหลานพยายามทนต่อความเจ็บปวดนั้นแต่ท้ายที่สุดนางก็ต้องยอมดึงมือออก พับผ่าสิ เหยียนสื่อหลานพึมพำกับตนเบาๆน้องชายเจ้าทำอะไรกับข้ากันแน่ ทำไมข้าถึงมีอาการปวดหัวเมื่อจับแก้มของเจ้า นางไม่อาจทำความเข้าใจกับอาการปวดหัวนี้ได้แต่นางคาดเดาว่าสิ่งนี้สมควรเกิดจากอำนาจพลังหรือทักษะลึกลับบางอย่าง ข้าไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วมหรือท่านจะลองจับมือข้าดูก่อน เพื่อจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหยียนสื่อหลานจึงคว้ามือเฉินเซี่ยงมากุมไว้ ไม่มีอาการปวดหัว มช่างแปลกพิลึก เหยียนสื่อหลานขมวดคิ้วฉงนจากนั้นนางก็ยื่นมือจับใบหน้าเฉินเซี่ยงอีกครั้ง เมื่อฝ่ามือแตะสัมผัสใบหน้าเฉินเซี่ยงนางก็มีอาการปวดหัวอย่างทันทีทันใด เห็นเหยียนสื่อหลานชักมือและกุมขุมขับเฉินเซี่ยงก็กล่าวขึ้นทันทีว่าพี่สาวข้าไม่ได้ทำอะไรจริงๆเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น สมควรมีใครบางคนทำบางอย่างกับร่างกายของเจ้าอาจเป็นเพราะใครคนนั้นกังวลว่าเจ้าจะถูกล่วงเกินเหยียนสื่อหลานบังคับรอยยิ้มขณะที่ใบหน้าเจือสีแดงด้วยความเขินอายหรือนี่จะเป็นฝีมือของท่านอาจารย์เจ้า พี่สาวสื่อหลานหากข้าบอกว่าท่านอาจารย์ของข้าคือเซียวเซียงหลินท่านจะเชื่อข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น เหยียนสื่อหลานจ้องหน้าเขาอยู่ครู่ครั้นจึงหัวเราะขึ้นว่าน้องชายพี่สาวเซียงหลินไม่มีทางรับเจ้าเป็นลูกศิษย์เพราะเท่าที่ข้าจำได้นางไม่เคยมาที่ดินแดนท้าพิภพเลยสักครั้ง เฉินเซี่ยงต้องการพบเจอกับเซียวเซียงหลินมากกว่าใครๆเพราะก่อนที่ตัวตนของเขาจะสูญสลายนางเป็นคนที่อยู่กับเขาและที่สำคัญเซียวเซียงหลินได้ค้นพบความผิดปกติที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะรู้ตัวเสียด้วยซ้ำแม้ความสัมพันธ์ของทั้งสองจะเป็นไปในรูปแบบของลูกศิษย์กับท่านอาจารย์ทว่าจิตใจของทั้งสองต่างมีความรู้สึกลึกซึ้ง ต่อกัน ในช่วงเวลาที่เฉินเซี่ยงสูญเสียตัวตนไปจากวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลสติวิญญาณของเขาสามารถรับรู้ถึงความโศกเศร้าของเซียวเซียงหลินได้อย่างชัดเจน เมื่อหวนนึกถึงช่วงเวลานั้นเฉินเซี่ยงก็นึกสงสัยว่าเหตุใดกระจกเทพหกวิถีจึงซ่อนอยู่ในผืนป่าพนาเทพ เพราะในความเป็นจริงแล้วกระจกเทพหกวิถีสมควรอยู่กับเซียวเซียงหลินจึงจะถูกต้อง ประเด็นข้างต้นทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าเซียวเซียงหลินรับรู้ความเป็นไปของกระจกเทพหกวิถีดีกว่าใครและด้วยความสามารถของอันล้ำเลิศของนางก็ทำให้เขาคิดว่านางอาจไม่ได้ลืมตัวตนของเขาเหมือนกับคนอื่นๆน้องชายตัวน้อยพี่สาวขอเตือนว่าเจ้าอย่าได้พูดล้อเล่นเช่นนี้กับคนอื่นๆการอ้างตัวว่าเป็นลูกศิษย์ของพี่สาวเซียงหลินจะทำให้พบเจอปัญหาจริงอยู่ว่าข้าไม่ถือสาหรือใส่ใจแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดเหมือนกับข้าเหยียนสื่อหลานกล่าว ต้องทราบด้วยว่าเซียวเซียงหลินเป็นที่รู้จักในนามของมหาจักรพรรดิแห่งดินแดนร้อยบุปผาว่ากันว่านางได้ต่อสู้กับมหาจักรพรรดิจากดินแดนต่างๆแต่ก็ไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับผู้ใด สิ่งนี้ทำให้เหล่าราชันและจักรพรรดิในดินแดนต่างๆรู้สึกยกย่องในตัวนางและยังมีการขนานนามให้เป็นมหาจักรพรรดิบุปผาไร้พ่าย แน่นอนว่าเหล่าราชันและจักรพรรดิทั้งหลายล้วนต้องการได้ใกล้ชิดกับหญิงสาวทรงพลังอย่างเซียวเซียงหลินแต่ไม่มีใครได้รับโอกาสนั้น พี่สาวสื่อหลานข้ายินดีช่วยขจัดพิษให้พี่สาวสองคนที่อยู่ข้างนอกแต่ข้าต้องการเข้าพบเซียวเซียงหลินไม่รู้ว่าพี่สาวสื่อหลานช่วยข้าได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังข้าต้องการพบเซียวเซียงหลินให้ได้สักครั้ง เหยียนสื่อหลานขมวดคิ้วแน่นสำหรับคำขอของเฉินเซี่ยงมันคือเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามเมื่อเหยียนสื่อหลานสบตากับเฉินเซี่ยงนางก็รู้สึกราวกับต้องมนต์บางอย่างที่ทำให้นางเกิดความลังเลในการปฏิเสธ สติสัมปชัญญะของนางสั่งให้ปฏิเสธอย่างเด็ดขาดแต่ทว่าภายในจิตใจส่วนลึกมันมีอีกเสียงหนึ่งที่สั่งให้นางรับปากกับเฉินเซี่ยง ในขณะที่จ้องตากับเหยียนสื่อหลานเฉินเซี่ยงใช้สัมผัสพิเศษที่มาจากสัญชาตญาณตรวจสอบดูว่าเหยียนสื่อหลานในปัจจุบันเป็นคนที่เขาไว้วางใจได้หรือไม่ แค่ชั่วอึดใจสัญชาตญาณของเขาก็ระบุว่าเหยียนสื่อหลานเป็นคนที่ไว้วางใจได้แม้ปัจจุบันหญิงสาวเบื้องหน้าไม่สามารถจดจำเขาได้แต่ถึงอย่างไรนางก็คือเหยียนสื่อหลานภรรยาของเขา ในส่วนลึกของจิตใจนางยังคงมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกับเขาอยู่จึงเป็นไปไม่ได้ที่นางจะทรยศหรือหักเฉินเซี่ยงแต่ด้วยสายสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ลึกเกินไปมันจึงเป็นเพียงความรู้สึกจากจิตใต้สำนึกที่ทำให้นางรู้สึกดีต่อเฉินเซี่ยง เมื่อสัญชาตญาณพิเศษระบุว่านางไม่มีวันทรยศต่อเขาเขาก็นำกระจกเทพหกวิธีออกมาพี่สาวสื่อหลานท่านรู้จักสิ่งนี้หรือไม่ เหยียนสื่อหลานเผยสีหน้าตกตะลึงทันทีชัดเจนว่านางรู้จักกระจกเทพหกวิถี ภายในวัฏจักรท้าพิภพมีการกล่าวขานกันว่ากระจกเทพหกวิถีคืออุปกรณ์แห่งเทพบรรพกาลท้าพิภพแม้จะเป็นอุปกรณ์ที่ทรงพลังแต่มันก็ถือเป็นสิ่งของต้องสาป สิ่งนี้อยู่กับเจ้าได้อย่างไร แล้วทำไมมันถือสงบนิ่ง เหยียนสื่อหลานกล่าวด้วยสีประหลาดใจ เฉินเซี่ยงไม่ตอบคำถามนั้นเขาพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่าเรื่องนี้เป็นความลับสำคัญท่านสามารถพูดกับเซียวเซียงหลินได้แค่คนเดียวเท่านั้นและนี่คือเหตุผลที่ข้าต้องการพบเซียวเซียงหลินท่านช่วยเหลือข้าได้หรือไม่ เมื่อได้เห็นกระจกเทพหกวิถีเหยียนสื่อหลานก็ไม่มีความคิดที่จะปฏิเสธ ปัจจุบันมีฝ่ายอาวุโสของดินแดนร้อยบุปผาหลายคนอยู่ในดินแดนท้าพิภพหลิวเมิ่งเอ๋อสู้เหมยเหยาฮวาเซียงเว่และเป่ยยู่ยู่เจ้าเคยได้ยินชื่อพวกนางมาก่อนหรือไม่ พวกนางล้วนเป็นฝ่ายอาวุโสเหมือนกับข้าเหยียนสื่อหลานกล่าวถามนางคิดจะติดต่อให้หญิงงามทั้งสี่มาตรวจดูกระจกเทพหกวิถีที่อยู่กับเฉินเซี่ยงอย่างเร่งด่วน ท่านบอกเรื่องนี้กับพวกนางไม่ได้เพราะมันจะเป็นอันตรายต่อพวกนางท่านสมควรรู้ดีว่ากระจกเทพหกวิถีเป็นอุปกรณ์ต้องสาปเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไรก็ตามข้ามีเรื่องสำคัญและจำเป็นต้องพบกับพวกนางแต่นั่นเป็นเรื่องในอนาคตและข้าอาจต้องขอให้ท่านช่วยติดต่อพวกนางเช่นกัน เหยียนสื่อหลานขมวดคิ้วแน่นยามนี้นางรู้สึกว่าเด็กหนุ่มเบื้องหน้าเป็นบุคคลที่ลึกลับอย่างยิ่ง เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ว่าทำไมถึงต้องการพบพวกนาง เหยียนสื่อหลานกล่าวถาม เพราะข้าเป็นผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยา เฉินเซี่ยงกล่าว พี่สาวเหมยเหยากับพี่สาวเซียงเยว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาแต่พี่สาวยู่ยู่กับพี่สาวเมิ่งเอ๋อไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาเหยียนสื่อหลานกล่าว ข้าต้องการพูดกับพี่สาวเมิ่งเอ๋อในเรื่องของอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงเผอิญข้าได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งนั้นอยู่เล็กน้อย เฉินเซี่ยงกล่าว เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมเจ้ารับรู้เรื่องสำคัญมากมายขนาดนี้ เหยียนสื่อหลานกล่าวถามด้วยความประหลาดใจยิ่งนางมองหน้าของเฉินเซี่ยงจิตใจของนางก็เกิดความหวั่นไหวแปลกจนนางต้องสอบถามกับตนเองในใจว่ากำลังตกหลุมรักเด็กคนนี้หรือไม่ ข้ารู้เรื่องนี้มาจากท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ของข้ามีความสนิทสนมกับเซียวเซียงหลินเฉินเซี่ยงกล่าว ใครเป็นอาจารย์ของเจ้า เหยียนสื่อหลานพยายามสลัดความคิดฟุ้งซ่านก่อนจะกล่าวถามด้วยสีหน้าจริงจัง ข้าไม่รู้ชื่อนางท่านอาจารย์ข้าเป็นหญิงสาวผู้ลึกลับข้าพยายามสอบถามกับนางแต่นางไม่เคยบอก ข้าหวังว่าจะสอบถามเรื่องนี้กับเซียวเซียงหลินเช่นกันเฉินเซี่ยงกล่าว แล้วทำไมเจ้าถึงต้องการพบพี่สาวยูยู นางไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาและไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญวิธีกลั่นสร้างเหยียนซือหลานถามต่อ อาจารย์ของข้าบอกว่าหากมีโอกาสให้พูดคุยกับพี่สาวยูยูเพื่อขอคำชี้แนะในทักษะปีศาจสับวิญญาณดูดกลืนฝ่ามือแปลงกระดูกเนตรปีศาจสับปีศาจกลืนกิน เฉินเซี่ยงกล่าวโดยไล่เลียงทักษะทั้งหมดที่เป่ยยูยูฝึกฝนในสมัยอดีต เหยียนซือหลานถึงกับนิ่งงันไปด้วยอาการตกตะลึงเกี่ยวกับทักษะปีศาจของเป่ยยูยูมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นจะได้รู้และที่สำคัญเป่ยยูยูไม่ใช้งานทักษะปีศาจหากไม่จำเป็นจริงๆจึงกล่าวได้ว่าในดินแดนท้าพิภพแห่งนี้แทบไม่มีผู้ใดได้รู้เกี่ยวกับทักษะปีศาจ ข้าจะช่วยให้เจ้าได้พบพวกนาง เหยียนซือหลานพยักหน้าแต่ก่อนอื่นเจ้าต้องช่วยขจัดพิษให้คนของข้า พี่สาวสื่อหลานความจริงแล้วมันไม่ใช่เงื่อนไขเพราะต่อให้ท่านไม่ยินดีจะช่วยข้าแต่ข้าจะช่วยขจัดพิษให้พี่สาวทั้งสองอยู่ดีเฉินเซี่ยงกล่าว เหยียนสื่อหลานพลันใส่ยิ้มนางยื่นมือหยิกแก้มเฉินเซี่ยงพลางกล่าวว่าน้องชายตัวน้อยตราบใดที่เจ้าไม่ขอมากเกินไปข้าก็ยินดีจะช่วยเหลือเจ้า แม้นางรู้ว่าการสัมผัสใบหน้าของเฉินเซี่ยงจะทำให้มีอาการปวดหัวแต่นางก็อดใจไม่ได้จริงๆพี่สาวสื่อหลานข้าต้องการให้ท่านทำธุรกิจเม็ดยากับตระกูลเย่อแต่จะต้องเป็นการติดต่ออย่างลับๆและไม่ให้จักรวรรดิเหยียนรับรู้เป็นอันขาดเฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะมอบสูตรยาที่ดีกว่าให้กับพี่สาวเซียงเยว่า เข้าใจแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เหลือบากว่าแรง เหยียนสื่อหลานยิ้มพยักหน้านอกจากนี้เจ้ายังต้องการสิ่งใดอีกหรือไม่ ข้ามีสหายเป็นหญิงสาวที่โดดเด่นข้าต้องการให้นางเข้าร่วมเป็นสมาชิกของดินแดนร้อยบุปผาเฉินเซี่ยงกล่าวแน่นอนว่าเขากำลังพูดถึงหลินยู่หยา หากนางผ่านการทดสอบของพวกเราก็ไม่ใช่ปัญหาเหยียนสื่อหลานกล่าวพวกเรามีการรับตัวสาวกจากดินแดนอื่นๆอยู่เสมอ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือข้าสามารถไปที่ดินแดนร้อยบุปผาได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มแน่ละว่าเขากำลังล้อเล่น แน่นอนแต่เจ้าจะต้องแต่งหญิงเสียก่อนเหยียนสื่อหลานกล่าวปนหัวเราะเรื่องนี้ข้าสามารถช่วยเจ้าได้รับรองว่าข้าจะเนรมิตให้เจ้ากลายเป็นหญิงสาวที่งดงามจนไม่มีใครรู้ว่าเจ้าเป็นผู้ชาย กล่าวจบนางก็หยิกแก้มเฉินเซี่ยงอีกครั้งแต่แน่นอนว่านางต้องรู้สึกปวดหัวอีกตามเคย สิ่งนี้ทำให้นางนึกสาปแช่งไปยังท่านอาจารย์ของเฉินเซี่ยงเพราะเชื่อว่าการตอบสนองนี้เกิดจากมนตราหรือคำสาปบางอย่างที่ฝังอยู่ในร่างกายของเฉินเซี่ยง พวกเราออกไปขจัดพิษกันเถอะ เหยียนสื่อหลานกล่าวพร้อมกับลุกยืน พี่สาวสื่อหลานท่านมีคนรักแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ยังไม่มีเจ้าถามเรื่องนี้ทำไมหรืออย่าบอกนะว่าเจ้าหลงรักข้าแล้ว เหยียนสื่อหลานสยะยิ้มพริ้มพรายหากข้าคบหากับเจ้าก็เกรงว่าจะไม่ใช่เรื่องดีนักเพราะเจ้ายังเด็กเกินไปประเดี๋ยวคนอื่นๆจะเย้ยหยันข้าเป็นโคแก่เคี้ยวหญ้าอ่อน เรื่องนั้นท่านไม่ต้องกังวลเฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงลุกยืนสบตากับนางเพราะข้าจะเป็นฝ่ายเคี้ยวท่านเอง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ